ที่ลานอเนกประสงค์หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายชนะนพสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายกิติยงสงวนชัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และนายสัมพันธ์เตชะเจริญกุล นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ ร่วมกันเปิดงานประเพณีลอยกระทง พระสมุทราสัตยาธิฐาน สืบสานประเพณีลอยกระทง ลงอ่าวไทยไปปากน้ำ ประจำปี 2552หลังจังหวัดสมุทรปราการได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลนครสมุทรปราการ ร่วมกันจัดงานประเพณีดังกล่าว โดยสีสันของงานลอยกระทงในที่นี้ คือการให้ผู้ที่มาร่วมงานลอยกระทง ได้อธิษฐานก่อนที่จะปล่อยกระทงลงรางน้ำจากด้านบนของสันเขื่อนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานอกจากการลอยกระทงแบบนี้จะแปลกแล้วยังปลอดภัยกับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย ส่วนกิจกรรมต่างๆรอบงานนั้นก็จะมีการประกวดกระทงประเภทความคิดสร้างสรรค์และประเภทสวยงาม รวมถึงจัดเครื่องเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะม้าหมุน และอื่นๆอีกมากมายมาให้บริการฟรีตลอดทั้งงาน สำนักข่าว PNN News รายงาน